นานนะเว้ย
อุ้ยหนักอะหนักอะ ใหญ่กว่าทองอีกที่อีกอะ
หนาหนา
โอ้ เราเห็นนะเราเห็นนะอะไรอย่างนี้ โอ้ยจับผมด้วย
นี่โห ถ้าทางจะสวมให้แฟนบ่อย ปกติสวมแล้วสวมเลยไม่ปัดผมให้
นี่นะนานาจับมือด้วย
Uh,
President อึ้งอยู่ได้ ไงวะยี่ห้าปี
globally, uh, uh, globally,
จุ๊บ
global Samsung is uh, well known to
ได้
other you know, the uh,
ได้ผ้าไหมเนี่ยเหรอทำงานถึงยี่สิบห้า
เออ
and head
ปี
ได้นี่ด้วย
office. Tradition is the best practice country in operation, and
แสดงว่าลอง
in you know
ยาวสุดใน Southeast
local the uh, employees and the uh,
มีพิเศษไหมยาวสุด
capability.
อันเสียงด้วย
Probably uh, over twenty-five years service in subsidiary.
ส่งเอกสารก่อน
Um, may, maybe uh, one, one over five or only only five.
ห้าปีก็เยอะแล้วทำไม
Can, can I ask uh, Kun Namun to have a some speech uh, to
เอาแล้ว
share us uh, the her you know the uh, very glorious momentum today here and to you know the uh, deliver her very you know the uh, sincere sincere you know the uh, expression. Okay, please one more big applause.
พูดก่อนไม่พูดยังไม่ให้นะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่บริษัทได้ให้โอกาสครั้งนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะแชร์จากประสบการณ์ที่ทำงานมาก็คือตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้ามาซัมซุงค่ะ
ไม่ได้บอกพี่หมวยทวงทวงยี่สิบปีด้วย
คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นซัมซุงด้วยค่ะ ยังเป็นบริษัท ไอ ซี อยู่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นซัมซุง
ความภูมิใจของแผนก
แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ย จากครั้งแรกที่เข้ามาซัมซุงกับวันนี้ค่ะ
มีความอดทนสูงมาก
ที่ยืนรวมกันเนี่ยไม่เท่าพี่หมวยคนเดียว
มันต่างกันเยอะมากเลยค่ะเพราะว่า
นั่นน่ะสิ
เลย
เดิมอ่ะอยู่ซัมซุงแรกๆเนี่ยนั่งรถมาทำงานนะคะ มองไปข้างๆ มีแต่คนด่าซัมซุง <laughs> คือมีแต่คนว่าว่าซัมซุงไม่ดีเลย อย่าไปใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถึงปัจจุบันนี้ก็คือว่าแบบของเราหันไปทางไหนก็เจอแต่ซัมซุง ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็จริงๆแล้วตื่นเต้น <laughs> ก็อยากจะให้ซัมซุงของเราอะค่ะ ก็ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะ แล้วก็จริงๆก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ช่วยสังคมให้ไป
มองเห็นไหม
ค่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ยอยู่แถวหน้า
ตัวเองก็
ไม่ทันแล้วแกเร็ว
ทำแบบทุกอย่างคือเรารู้อยู่แล้วว่า SAMSUNG มีเป้าหมายอะไรเยอะแยะมากมาย เปลี่ยนแปลงทุกปีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับทาง เอช คิว ที่ direction มาหาเรานะคะ
ๆไม่ผ่านใช่ป่ะ
การทำงานที่
ไม่เซ็กซี่เลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้พูดดีนะเมื่อก่อนมีคนว่า
I cannot, I cannot
เดี๋ยวนี้มีแต่คนแบบโอ้โห
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนว่าอยู่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อัดวิดีโออยู่นะคะ
เออ
พี่มนต์สิพี่มนต์คือเมื่อกี้
Long year service award to Namon for twenty-five years of service. We sincerely appreciate and acknowledge the effort and dedication in Hi Samsung Electronics, presented on third March twenty sixteen.
ฉันเพิ่งเก้าขวบ
เต็มเลย
ฉันเพิ่งเก้าขวบอ่ะเกิดยังเกิดยังตายละ
เท่าไหร่นะยี่สิบหก
ยี่สิบห้าปี
สองศูนย์เลยวะ
หนึ่งเก้าครับ